สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับผมได้อ่านบทความหนึ่งซึ่งเขียนโดยท่านอาจารย์สกุณีเกรียงชัยพร ซึ่งเป็นอาจารย์ที่ วิทยาลัยพระคริสตธรรมแมคกิวารีมหาวิทยาลัยพายัพนะครับอาจารย์สกุณีท่านนี้เป็นผู้ที่ผมได้รู้มาเป็นเวลานานได้เห็นถึงการที่ท่านได้มีความใฝ่รู้แสวงหาการทรงนำของพระเจ้าและความรู้เกี่ยวกับพระวจนะของพระเจ้า จนกระทั่งท่านได้เขียนบทความหนึ่งครับที่น่าสนใจมากซึ่งลงใน หนังสือข่าวคริสตจักรของสภาคริสตจักรในประเทศไทยนะครับผมจึงขออนุญาตนำมาแบ่งปันเป็นซีรีส์จนถึงวันที่จะถึงนี้นะครับ บทความ ในเรื่องนี้ก็คือการอ่านพระวจนะพระวจนะของพระเจ้าแบบ Lectio Divina Lectio Divina เป็นภาษาละตินนะครับ คำว่า Lectio นั้นแปลว่าการอ่านครับ Divina แปลว่าศักดิ์สิทธิ์หรือ Divine นะครับ Lectio ก็คือเหมือน lecture เนี่ยครับ การอ่าน lecture การฟัง lecture นะครับก็คือเรื่องของเนื้อหาแล้วก็ Divina ก็คือศักดิ์สิทธิ์ Lectio Divina นั้นเป็นวิธีการอ่านพระวจนะขั้นสูงครับถือว่าเป็นการอ่านพระวจนะอย่างใคร่ครวญภาวนาด้วยใจจดจ่อ และการอ่านแบบนี้เน้นให้ผู้ฟังได้ฟังเสียงของพระเจ้าผ่านทางพระวจนะด้วยการไตร่ตรองพระวจนะ ฉะนั้นจึงไม่เหมือนกับการอ่านปกติทั่วๆไปที่เราอ่านกัน ในการเฝ้าเดี่ยวใน เวลา สิบถึงสิบห้า นาทีแต่ว่าเราต้องใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อยหรือหนึ่งชั่วโมง การนี้นะครับทำให้ ผู้ฟังผู้เชื่อ ได้ยินเสียงของพระเจ้าผ่านทางพระวจนะ และรวมทั้งตอบสนองพระองค์โดยใช้พระวจนะและพักสงบในพระองค์ด้วยพระวจนะ เนี่ยครับคือ วัตถุประสงค์สามอย่างนี้ก็คือ เน้นได้อ่าน ได้ตอบสนอง ได้พักสงบ การอ่านนั้นก็คือการที่จดจ่ออยู่กับพระวจนะอ่านด้วยใจจดจ่อไตร่ตรอง และการฟัง หมายความว่าเราจะภาวนาพระวจนะนั้น โดยการคิดใคร่ครวญที่เกี่ยวข้องกับพระวจนะพูดคุยกับพระเจ้าผ่านทางพระวจนะนั้นและพักสงบใน พระวจนะ ฉะนั้น การอ่านแบบ Lectio นี้นะครับก็มีประวัติมาก็คือเริ่มตั้งแต่ในสมัยยุคกลางของประวัติศาสตร์คริสตจักร มีนักบวชคนหนึ่งซึ่งสังกัดคณะคาทูเซียน ท่านชื่อว่ากิโก้ที่สอง ท่านใช้วิธีการภาวนาพระคัมภีร์แบบนี้ครับและต้องการให้ผู้เชื่อนั้นเข้าสู่พระวจนะของพระเจ้าอย่างลึกซึ้งแต่มีเงื่อนไขคือต้องใช้เวลา มีเวลาครับและต้องมีสถานที่ที่เงียบสงบเพื่ออ่านพระคำช้าๆด้วยใจจดจ่อ และการอ่านแบบนี้ครับจะต่างกับการศึกษาพระคัมภีร์การวิเคราะห์พระคัมภีร์เพื่อตีความพระคัมภีร์นำไปใช้นะครับแต่ เป็นการซึมซับดูดซับพระวจนะครับเนี่ยครับคือหัวใจของการอ่านแบบ Lectio Divina พี่น้องครับในสังคมของเราณเวลาเนี่ยที่ค่อนข้างจะต้องไปเร็วๆนะ ต้องดำเนินชีวิตไปอย่างรวดเร็ว มันกลายเป็นแนวคิดที่เวลาอ่านพระคัมภีร์หรือเฝ้าเดี่ยวก็จะเฝ้าเดี่ยวแบบรวบรัด เร็วๆสังคมก็ไม่ค่อยยอมรับคนหัวช้าคนทำงานช้าสังคมก็จะบอกว่านี่ไร้ประสิทธิภาพขณะที่คนคิดเร็วนะครับก็ได้รับการยกย่องว่าเนี่ยไหวพริบดีได้เปรียบคนอื่น แล้วก็เหมาะสมกับการมีชีวิตอยู่ในยุคนี้ที่ขับเคลื่อนไปด้วยความรวดเร็วอาศัยความเร็วเป็นหลัก ฉะนั้นตรงนี้ครับพี่น้องเราจะต้อง หากปรารถนาที่จะรู้จักกับพระเจ้าให้ดีขึ้นลงลึกกับพระเจ้า เราจะต้องคิดให้ช้าลง ในขณะที่โลกมันหมุนเร็วขึ้นแต่เราต้องคิดให้ช้าลง นะครับเราจะต้องกระตุ้นให้ตัวเราเนี่ยหันกลับมาใส่ใจ เอาใจใส่ตั้งสติในการใช้ชีวิตกับโลกที่หมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่เราต้องคิดให้ช้าลงคิดให้รอบคอบคิดอย่างไตร่ตรอง คิดไปคิดมา คิดให้ดีครับ พี่น้องครับ เราเองนั้น อาจจะถูกคนอื่นมองว่าเราช้า แต่ว่าเราจะผิดน้อยลงเพราะอะไรครับเพราะว่าเราคิดมากขึ้น หลายๆครั้งนะครับ การพิจารณาไตร่ตรองการรอคอยการนิ่ง เป็นการพักสงบในพระเจ้านะครับ ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจที่สำคัญมากในการมีความสัมพันธ์สนิทระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์กับพวกเรา ซึ่งเป็นลูกของพระองค์ พระเจ้าทรงสร้างเรามานะเพื่อพระองค์เองนะครับ เพื่อถวายเกียรติพระองค์ จิตใจของเราจะไม่มีทางนิ่งสงบจนกว่าจะได้พักสงบในพระองค์ ฉะนั้นการพักสงบกับพระเจ้าก็คือการเกี่ยวข้องกับการภาวนาพระคำของพระเจ้านะครับ เราต้องพิจารณาไตร่ตรอง การอธิษฐานถ้อยคำอธิษฐานของเรา ไม่ใช่เป็นการสวด ไม่ใช่เป็นการท่องบนไม่ใช่เป็นการ จำ แล้วก็มาพูดตามไม่ใช่อย่างนั้น แต่ว่าเราจะต้องตั้งใจครับและความตั้งใจจริงจังนั้นไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางหลักครับ เป็นแนวหลักเลยแนวหลักการที่สำคัญมากในการดำเนินชีวิตในการดำรงชีวิตของมนุษย์ ฉะนั้นตรงนี้ครับคือเครื่องมือสำคัญ การใคร่ครวญภาวนาจะเปลี่ยน ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราได้นะครับ ผมก็ได้มีประสบการณ์ อยู่ในเรื่องนี้ ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ท่านอาจารย์สกุณีได้ เผยแพร่บทความนี้ซึ่ง ขอบคุณพระเจ้าจริงๆเป็นพระพรมากๆพี่น้องครับการอ่านพระคัมภีร์การใคร่ครวญพระคัมภีร์มันจะทำให้สมองของเรานะครับได้มีโอกาสที่จะ นึกถึงสิ่งที่อยู่เบื้องบน ริกวอร์เรนนะครับได้ให้ความหมายของการใคร่ครวญภาวนาว่าเป็นการคิดพิจารณาอย่างจดจ่อครับ เราต้องใช้ความพยายามอย่างจริงจัง เวลาเราเลือกข้อพระคัมภีร์สักข้อหนึ่งและคิดทบทวนซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำไปซ้ำมาในสมองของเรานี่คือความหมายของการใคร่ครวญ นะครับเพราะฉะนั้นการใคร่ครวญถ้าตรงกับภาษาอังกฤษน่าจะเป็นคำว่า meditation meditation the word of God นะครับ และ กล่าวถึงความสำคัญในการปฏิบัติเช่นนี้คือคือว่าการใคร่ครวญพระคัมภีร์ขนาดหนึ่งออนซ์นะครับเป็นน้ำหนักนะครับหนึ่งออนซ์ก็มีค่าเท่ากับการท่องจำพระคัมภีร์ขนาดหนึ่งตัน พี่น้องครับ ลองฟังใหม่นะครับว่าการใคร่ครวญพระคัมภีร์ขนาดหนึ่งออนซ์ก็มีค่าเท่ากับการท่องจำพระคัมภีร์ขนาดหนึ่งตัน ถ้าคุณท่องพระคัมภีร์เป็นเหมือนนกแก้วนกขุนทองนะครับมากมายขนาดไหนก็ตามก็ยังสู้การใคร่ครวญจริงๆจังๆไม่ได้ ในความหมายน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น การใคร่ครวญนั้นทำให้เกิดการสำแดงพี่น้องจำคำนี้ไว้นะครับการใคร่ครวญภาวนาพระวจนะของพระเจ้านั้นทำให้เกิดการสำแดงและการสำแดงเป็นเครื่องกระตุ้นพลังสูงสุดที่จะโน้มนำสู่การนมัสการและการเชื่อฟัง โปรดฟังครั้งนะครับ การใคร่ครวญจะทำให้เกิดการสำแดงและการสำแดงจะเป็นเครื่องกระตุ้นพลังสูงสุดที่จะโน้มนำการนมัสการ และการเชื่อฟังโน้มนำเข้าสู่การนมัสการและการเชื่อฟัง พี่น้องครับเราต้องใคร่ครวญพระเจ้าของพระเจ้าให้มากนะครับเมื่อเรารู้ความจริงตรงนี้ นอกจากนี้นะครับการใคร่ครวญพระเจ้าของพระเจ้านี้ก็ยังมีความสำคัญ ต่อการที่เราจะมีชีวิตแบบพระเยซูครับ ชีวิตที่เหมือนพระเยซู ไม่มีนิสัยอื่นใดที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้ และทำให้เราเป็นเหมือนพระเยซูได้มากยิ่งกว่าการใคร่ครวญพระวจนะพระคัมภีร์นั่นเอง พี่น้องครับเราควรจะปรารณาตัวนะครับในการใช้เวลาไตร่ตรองความจริงของพระเจ้า และใคร่ครวญ ถึง แบบอย่างของพระเยซูคริสต์จริงๆจังๆเสียทีนะครับ ในทุกๆวันที่เราเฝ้าเดี่ยว ฉะนั้น ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องครับว่าให้เราตั้งใจ ให้เรารับการท้าทายจากพระเจ้าในวันนี้ เพื่อที่เราเองนั้นจะ ฟังเสียงศิษยาภิบาลต่อไปในวันพรุ่งนี้ครับและเราจะเข้าสู่การ Lectio Divina Lectio Divina คือการอ่านและภาวนาพระวจนะของพระเจ้า แต่ผมอยากจะกระซิบครับว่าสิ่งที่สำคัญ ในเรื่องนี้ก็คือนอกจากจะมีต้องมีพระคัมภีร์นะครับเราจะต้องมีสมุดจดบันทึก ในเวลาเดียวกัน เราต้องมีสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเวลาครับ เราจะต้องจัดเวลาไว้ล่วงหน้าอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง การ Lectio Divina นั้นอาจจะอ่านแบบใคร่ครวญบางครั้งหนึ่งข้อสองข้อ เราก็จะได้รับสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสำแดง อย่าลืมครับการสำแดงนำสู่การนมัสการการรับใช้ การมีชีวิตที่เข้มแข็งและที่สำคัญที่สุดคือมีชีวิตที่เชื่อฟังครับ ขอพระเจ้านำพานำทางเรา เป็นสิ่งที่ผมตื่นเต้นและสิ่งที่ท้าทายที่อยากจะให้พี่น้องได้มีการสัมผัสกับ Lectio Divina นะครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ สำหรับบทความของท่านอาจารย์สกุณี ที่ได้นำพวกเราทั้งหลาย ได้ให้ความสำคัญกับการใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า ที่ข้าพงหลายจะภาวนาพระธรรมของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนขอพระเจ้าทรงได้รับเกียรติและขอให้ชีวิตของข้าพงหลาย ได้รับการจัดเตรียม ที่มาจากพระองค์ที่ดีที่สุดก็คือการใคร่ครวญ ความศักดิ์สิทธิ์แห่งพระวจนะของพระเจ้าที่จะรับการสำแดงพิเศษจากพระองค์ ขอการอวยพรและการทรงนำของ พระองค์มาถึงพวกข้าพงหลายด้วยเถิดกราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ตอนที่สอง Lectio Divina นะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ
จงติดสนิทอยู่กับเรา และเราติดสนิทอยู่กับพวกท่านขนางจะเอาพ้นเองไม่ได้ นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเขา พวกท่าน ก็เช่นเดียวกันจะเกิดผล ไม่ได้นอกจากจะติดสนิท จะติดสนิทอยู่กับเรา โอ้โอ้ พวกท่าน ก็เช่นเดียวกันจะเกิดผล ไม่ได้นอกจากจะติดสนิท จะติดสนิทอยู่กับเรา จงติดสนิทอยู่กับเรา และเราติดสนิทอยู่กับพวกท่านขนางจะเอาพ้นเองไม่ได้ นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเขา พวกท่าน ก็เช่นเดียวกันจะเกิดผล ไม่ได้นอกจากจะติดสนิท จะติดสนิทอยู่กับเรา โอ้โอ้ พวกท่าน ก็เช่นเดียวกันจะเกิดผล ไม่ได้นอกจากจะติด สนิท จะติดสนิทอยู่กับเรา ยอห์นบทที่สิบห้าข้อสี่ yeah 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 ยอห์นบทที่สิบห้าข้อสี่โอ้โอ้โอ้